ที่เราปั่นอาหารแล้วอะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าความละเอียดความข้นหนืดเนี่ยมันเพียงพอสำหรับผู้ที่มีภาวะการกลืนลำบากอะครับ
ค่ะ จริงๆเรามีวิธีทดสอบง่ายๆนะคะสำหรับระดับของความข้นหนืดในอาหารหรือว่าในเครื่องดื่ม อย่างแรกเลยเนี่ยถ้าบอกว่าอาหารนั้นมันข้นแบบไม่เหนียว คือต้องเรียนอย่างนี้ว่าเวลาเราทำอาหารปั่นอาหารเนี่ยอยากให้มันข้นอยากให้มันหนืด
อืม
แต่บางครั้งเนี่ยอาหารเราข้นหนืดบวกเหนียว เพราะฉะนั้นเช็คง่ายๆค่ะ เราเอาช้อนนะคะ ตักอาหารหรือว่าตักซุปนั้นขึ้นมา เราคว่ำช้อนลงไป แล้วเราดูว่าอาหารเนี่ยตกลงไปหรือเปล่า อาหารที่ไม่ตกเหนียวติดอยู่กับช้อน
อืม
อันนี้แปลว่าอาหารนั้นข้นหนืดและเหนียวไม่แนะนำ แต่ว่าถ้าตักขึ้นมาคว่ำช้อนอาหารตกลงไป ไม่มีอะไรเหลืออยู่บนช้อนหรือเหลือน้อยมากๆ
อืม
อันนี้แปลว่าติ๊กถูกให้นะคะ สามารถทานได้โดยที่อาหารนั้นข้นหนืดแต่ไม่เหนียวค่ะ
อืมนึกภาพมันเหมือนตักขึ้นมาแล้วก็
ใช่ค่ะแค่คว่ำลง
แล้วมันโพละลงมาถ้าโพละลงมาทั้งก้อน
ค่ะ ทานได้
ทานได้
ค่ะแต่ว่าถ้าแบบว่าเขย่าแล้วสะบัดแล้วก็ยังอยู่ติดช้อนนะคะ
อ๋อโอเค
อย่างพวกแยมบางชนิดหรือนะเนยถั่วนะคะหรือช็อกโกแลตอะไรเงี้ยที่แบบสะบัดแล้วยังไงก็ไม่ลงเลย
อืม อืมครับ
น้ำลายใช้แรงกลืนเยอะแค่ไหนกว่าเขาจะลงไปนะคะ คนไข้เราก็เหมือนกัน
Take Care Plus ดูแลกันและกัน